บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบเอ็ด ตรงกับวันที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านายฤทธิพล สมฤทธิ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. <coughs> บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหัตตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัจจมันเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรันเตหิ ทัสสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยพุญเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอะระโขจตุนังสุทธวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสีอายังโหภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหัตตาภิกขุสังเฆนะสัทธิงปัจจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยพุญเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยานุนะมยปิเยนะภควาเตนุปสังกัมมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปจิกหาถาภัสยามติอรโคตาเทวตาเสยยาธาปินามะภรวาปุริโสสมิชิตังวาพาหังปสารยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทวาเสสุเทเวสุอัตตระหิตาภควโตปุระโตปโตระหังสุ อรโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภสิมหาสมัยโยปวานัสมิงเทวกยาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอรโคปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภสิตัตตระภิกขโวสมาทะหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารเทวะเนตานิขเหตวาอินทาริยานิระขันติปณิตติ อรโคปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภาสีเชตวาขิลังเชตวาปริคัง อินทขิลังโอหาจามะเมชาเตจารันติโสธาวิมลาจักขุมตัน จักขุมตาสุทันตาโสโสนาคติ อรโคอปราเทวตาภควโตสันติเก อิมังคทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวากายังปุริปุเรนสันติติ อรโคภควาภิกขุอามันเตสิ เยปุญเยนะภิกขเว ทัสสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงสยาทปิไมหังเอตาระหิเยปิเต ภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันสันติสยาทาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทติสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนันถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสมิติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกันมนุษย์กัสสามิยะถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริคาพลังปหิตตาสมาหิตาปุโถสิหาวสาลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุธาวิปัสสนามาลามิลาวิญโยปจัสสเตยะตวาวเนกปิลวัฏเว ตโตอมันตยิสาธาสวเกสสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธ สาสนัง เตสัมปตุระหูยานังอมนุสานาทัสนัง อเปเจทัตตมะทักขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตัง เอเกสหัสสานังอมานุสามาทักสุงอเปเกนันตมะทักขุงทิสาสภาภุลาอหุงตัญจสภาพิญญายะววคิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสาธาสวกิสสเนระเตเทวกายาภิกันตา เตวิชานาถาภิกขโวเยโมหังเกจยิสามิคิราหิอนุปุปโส สตาสหัสสาวายคามภูมากัปปิลวัฏวายทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนโวธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติงวนังชาสหัสสาเหมวตายะขานานัตตวนิโนอิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโน โวธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติงวนังสัตตาคิลาติสหัสสายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนโวธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติงวนังอิเจเตโสระสหัสสสหัสสายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยัสสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติงวนัง เวสามิตาปัจจสตตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติงวนังกุมเพโรราชไขโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยะขานังปยิรุปัสสติกุมเพโรราชไขโกโสปะคะสัมติงวนังปุริมันจาริสังราชาทัตตระโทปสาสติ คาถาพนาอธิปติมหาราชายะสสิโสปุปตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามะพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนโมธรรมนาภิกมุง ภิกขุนังสัพติวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุฬโหตปัสสาสติกุมภนานังอธิปติ มหาราชายสสิโสปุปตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสัพติวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุปตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติวนังอุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุปตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสัมติวนังปุริมาทิสังทัตตนัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโลเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทัทันละมานาอทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสามายาวิโนทัสสาอาคู วัจจานิกา สัทธามายา กูเทนทุเวเรนทุ วิภูจาวิภูโตสหจาทันโนกัมมเสโทจะกินุมันทุนิมันทุจะปนโทอุปามัญโยจะเทวโสโตจะมาตาลิจิต จิตตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปจัสสิโขเจวะติมพรุสุริยวสาเอเตจัญเญจราชโนคันธภาสหาราชุภิมุทามนาภิกมุงภิกขุนังสัพติงวนังอาทาคูนามาสานาคาเวสลาสหัตตชกากัมพลัสสตราอาคูปยาคาสหายติภิยามุนาทัตตรัฏฐาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอรมโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนังเยนะคาราเชสหัสสาหารติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังพยันตทานาคาราชานามาสีสุปนโตเขมมังกสีพุทโธสานะหหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปนาจารณมังกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสามุทัง อสุราสิตาภัตโตวาสวัสสิเต อิทิมันโตยัสสสิโนกลกัญชามหาพิสมาอสุนาธานเวคาสาเวปจิตติสุจิจิจะมหาราโทนะมุจิสหสตัญจะปริปุตตนังสเพเวโรจนามกาสาไนหะหิตวาพลิงเสนังราหุพระมุปาคมุงสมโยธานิพทันเตภิกขุนังสมติงวนังอโปจะเทวาปัทวิจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายสัสสิโนทัสเสเตสหกายาสเพนานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมติงวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะอสมาจันทุเมยมาจันทสูมุนิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตาสุเรสูปนิสาเทวาสุริยมคูปุรขิตานักขัตตานิปุรขิตวาอาคุมัทวะลหกาวาโสนังวาสโวเสโทสโกปะคาปุเรนทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมติวนังอัฏฐโคสาภูเทวาชลมัคคิสิขาริวะอริตกาจะโรชาจะอุมาปุพพะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะจะ อจุตุ อจุตาจะอเนชกาสุรยะรุจดาอาคูอาคูวสวเนสิโนทัสสิเตทัสทากายาสเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโต ยัสสสิโนโมทัมมานาภิกมุง ภิกขุนังสมติวนัง สมา <coughs> นามหาสมานามานุสสามนุสสตมาทิฏฐาปทุสิกาอาคูอาคูระโมปทุสิกา อัฏฐาคูหารโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปราคามหาปราคาอาคุเทวายัสสสิโนทัสเสเตสหกายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมติวนังสุกาการุมหาอรุณาอาคู อาคู เวคานาสาสหโอทาตะไคหะปะโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารัคชามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปชุญยงชุนโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตสากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมติวนังเขมิยาตุสิตายามากัณหกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลมัสเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานะรติโนอาคูอาถาคูปรานิมิตาทัสเสเตทัสอากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมติวนัง สัทเทสัทเทเตเทวานิกายาสเพนานะตวันนิโนนามันวะเยนะอคันฉุงเยจันเยสทิสาสหปวุธาชาติมะขิลังโอคตินะมานาสวังทะเขมคตารังนาคังจันทังวะอาสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจะปุตตายทิมันโตสหัสนังกุมโรติโสจะโสปะคะสปติงวนังสหัสระพามะโลกานังมหาพรหมาพิติทัตติอุปปโนชุติมันโตพิสมกายโยยะสสิโสทัสเสดาอิสระอาคูปเจกวะสวัตติโนเตสัจจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพมพิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาได้เสนาภิกามิปัสสะกานะหัสสะมัชฌยังเอถาคันนะหัตถพนัตตาราเคนะพนพัทธมัทโวสมันตาปริวาเลธามโวมุจิทะโกจินังอิติตถามหาเสโนกนะหาเสนาเปสยิปนินาตละมหาจาสรังกัตนาวะเพนวัง ยะถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตระโสปัจจุทาวติสังโฆโทอัสยามะเสตัญจสัพพังอภิญญายะภวคิตาวานาจักขุมาตโตมันตยิสาธาสัพเกสัสเนระเตมาทัสเสนาภิกันตาเตวิชานาถาเพคโว เตจาอัตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตลาเคหิปกามุงในสังลมมปิอินชยุงสเพวิชิตาสังขมาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสัพกาเตชเนสุตติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกา สุมุทาภูตุงคังคา จะสธรรมะชยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชยชยคาคนละตนละนิสัยนิไรใสเสนะเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีระโสมพีนาเคนทะนาคีปิศาจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณมุขสัตตาชยชยจัมปาทินา คะกุละคันทกชยชยคัจคนนตุรงสุการะผู้ชงสิหพยัคฆทิปาชยชยวรุณมุขยตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุธินรดี ชยชยสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสถินสทาชยชยมังกราชรัญญาภวะเขชยชยวรุณยักเขชยชยทัคคเสสุระภุชเตชา ชยชยพรหมเมนทคณาชยชยราชาธิราชสัจชัยชยชยปัทวิงสพังชยชยอรหันต ตาปัจเจกพุทธสาวังชยชย มเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรหมาสุรโขชยชยนาโควิรุฬหโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนะตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปชุนหูกุมารโรทัตตระทโกอัฏ หารสะมหาเทวา สิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจาสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุริมันเตปโมทิตาชยตถาพรหมคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุริมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุริมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุริมันเตปโมทิตาชยตถาสุปนาคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจัปปปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุริมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจัปปปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุริมันเตปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกายานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิ ชัยโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปาลังเกสิเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคปโตปโมทตินักสุนัขตังสุมังคารังสุปภาตังสุหุปิตัง สุขาโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตาวานะละพันตัตเถปทักขิเนเตอัฏฐารถาสุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทิคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะศาสนัง ยากาจิ ปัฏฐนาเตสังสพเพปุเรนตุ มโนรถายุตตกาเลปวสันตุวสังวสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสัง นิวาเรนตุจัสสะพทากายสุขังจิตตสุขังอารันตุยถาระหัง บทสวดธรรม นิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนากาปิณฑกัสสะอาราเมตัตตระโขภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขารานิจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปจเปติปทะเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสเพสังขารานิจติ อุปัฏฐวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปัฏฐวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตัตตา ธัมมนิยามัตตา สัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อจิคติเทเสติ ปัจจเปติ ปะทะเปติ วิวารติ วิภาชติ อุตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปัฏฐวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปัฏฐวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตัตตา ธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อจิคติเทเสติ ปัจจเปติ ปะทะเปติ วิวารติ วิภาชติ อุตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิธามะโวจะภควา อัตตมโนเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานวาวาคะ นะ อติตังนานวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควร ตาม คิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาติตังปหินันตัง อปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนัญจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตัง วิธามนุปรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวะกิจมาตัปปังโกชญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายในพรุ่งนี้ นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรตามตันหิตัง ตังเวภเรกรันโตติสันโตอาจิคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขา ราอนิจจัง อนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุบังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสสังมายามาริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปะ ริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของ ของไม่เที่ยง มรณัง เมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโถ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กริงครัง อิวัง ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทย อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิโรชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสัง วุปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะ มริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหัง มริสสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอถะ สังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดยังเมตตา บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ พาทันเตหิ กตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุพลโตเยเทวาอสมิงทาเนอธิคตาทิคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุ มันตา ปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชยะสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสมัตตินางสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทนาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปเขเรโพธิคะเร หัตหิงตหิงตาธรรมะทาเรนะภวันตุปุชิตา โสถิงกโรนะเตทะวิหารมันทะเล เถระจมัชฌานวกาจัพพิขโว สารามิกาธนปฏิอุปาสกา คามาจเทสานิคามาจอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยเยปิจะอัตสัมภวา สังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกา นิยานิกังธรรมัตวรังปฏิจเต สเพปิทุกขสกโรตุสังขยัง หาตุจิรังสตังธัมโมธรรมัทราจะปุคลา สโคตุสมะโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอมเหรคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนบุติงสัปปะปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปะ สันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุ วุธิภาวายสัตตานังสามิทังเนตุเมธานิมาตาปิตาจะอัตตระชังนิจังรักขัน ติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา สกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัพพทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัมภะสัมปติสิทธิยาทานัง ทันทาทันตุสัทธายะสีรังรัคตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุขฉันตุเทวตาคตา สุมังคละคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขตุสัพพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขตุสัพพะ สัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรันตานันจะเตเชนะรักขะพารมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรันตานันจะเตเชนะรักขะพารมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรันตานันจะเตเชนะรักขะพารมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรันตานันจะ จะเตเชนะรักขังพารมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรันตานันจะเตเชนะรักขังพารมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรันตานันจะเตเชนะรักขังพารมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรันตานันจะเตเชนะรักขังพารมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรันตานันจะเตเชนะรักขังพารมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรันตานันจะเตชนะรักขังพารมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระ ในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรด ผู้เป็น ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศล นี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพ อันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ